8:42 นาทีครับคุณผู้ชมครับงานออกแบบหรืองานบริการทุกประเภทเนี่ยนอกจากจะต้องคำนึงถึงการตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้แล้วนะครับเรื่องอีกเรื่องนึงที่ต้องคำนึงถึงคือการหากลยุทธ์
ครับ
หากลยุทธ์ยังไงให้มัดใจลูกค้าด้วย
อะฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับบริษัท Allied Metal จำกัดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างธุรกิจที่เราสามารถจะศึกษากลยุทธ์ของเขานะครับและความสำเร็จของเขานำไปปรับใช้กับธุรกิจของเราได้ติดตามใน SME ต้องขยายครับ
หัวใจสำคัญของธุรกิจร้านอาหาร โรงแรม ภัตตาคาร หรือสายการบินก็คือครัว ครัวที่ดีไม่ใช่แค่ใช้งานได้ยาวนาน ทำงานได้สะดวก หรือถูกสุขอนามัย แต่ต้องช่วยลูกค้าประหยัดพลังงานพื้นที่ เวลา และแรงงานคนได้ด้วย
กว่า 52 ปีที่บริษัท Allied Metals Thailand จำกัด ส่งมอบระบบครัวคุณภาพระดับมาตรฐานสากลให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ และได้รับความเชื่อมั่นในกลุ่มลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน ทายาทธุรกิจรุ่นที่ 2 ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนธุรกิจ สู่ความยั่งยืน ด้วยการพัฒนาครัวอุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างครบวงจร
เราทำ total solution สำหรับครัวอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ ออกแบบผลิต ติดตั้งนะฮะนำเข้า แล้วก็บริการหลังการขาย โดยลูกค้าจะมาพร้อม Food Concept และข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าครัวหลังบ้านที่ต้องการ High Performance หรือครัวหน้าบ้านที่ต้องการความสวยงามเป็นสำคัญ
Allied Metal สร้างจุดแข็งธุรกิจด้วยความรู้ ความเชี่ยวชาญ พร้อมประสบการณ์ในการบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยได้อย่างตรงจุด ภายใต้แนวคิดในการบริหารที่เน้นความซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้า และคุ้มค่าต่อการลงทุน
ความท้าทายของเราคือทำยังไงให้ทุกอย่างฟิตเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ต้องคำนึงถึงการใช้งานลูกค้าไปจนถึงลูกค้าของลูกค้า เช่น จะวาง flow ยังไงให้ทำงานได้สะดวก หรือเลือกอุปกรณ์แบบไหนที่เหมาะสมกับการใช้งาน ช่วยลูกค้าแก้ปัญหาอยู่เสมอ เพื่อให้ลูกค้าได้ solution ที่คุ้มค่าต่อการลงทุน ลดความกังวลและประหยัดเวลาสำคัญที่สุดคือการทำธุรกิจบนความซื่อสัตย์เมื่อลูกค้าเติบโตเราก็เติบโตและยั่งยืนไปด้วยกัน ในการต่อยอดธุรกิจเราต้องต่อยอดจากจุดแข็งไปพร้อมกับการสร้างคานผ่อนแรงต่างๆ อย่างเช่นเรื่องคนความสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า คู่ค้า และพนักงาน เรื่องระบบที่ทำให้งานมีมาตรฐานสม่ำเสมอ พร้อมที่จะพัฒนาต่อยอด ธนาคารกรุงเทพเป็นพันธมิตรที่ดีกับธุรกิจตั้งแต่รุ่นคุณปู่ คุณพ่อ พี่สาวจนกระทั่งปัจจุบัน ให้คำปรึกษาสนับสนุนสินเชื่อในการทำธุรกิจของเราให้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ก้าวต่อไปของ Allied Metals คือการมุ่งมั่นขับเคลื่อนอุตสาหกรรมครัวไทยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการนำแนวคิดเรื่องความยั่งยืนมาใช้ ในตลอดทั้งกระบวนการการส่งมอบสินค้าและบริการ
เป้าหมายของเราในตอนนี้คือมุ่งเน้นนำเสนอโซลูชันที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานและยั่งยืน ซึ่งเป็นแนวคิดและแนวทางปฏิบัติที่ Allied Metals Thailand ให้ความสำคัญในการสานต่อวิสัยทัศน์มานานกว่า 52 ปีค่ะ